DesignYourLife วันนี้นะคะ จือพาทุกคนมาที่เกสรค่ะ จริงๆ จือมาประชุมทุกคนแล้วก็แบบ เออจำได้ไหมว่าเราอ่ะมีไปถ่าย Moorgen ที่เอมบ s ซีแล้วแต่ว่ามันมีที่เกสรด้วยจือก็เลยเฮ้ยงั้นขอแวะเข้าที่เกสรเลยละกัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้า Moorgen แล้วค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะจืออะอยากจะเข้ามานานมากแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามานะคะ Moorgen ก็เป็นอีก Product หนึ่งที่น่าสนใจมากๆจือก็ไปสัมผัส Product ครั้งที่แล้วจากอีกงานอีเวนต์นะคะ แล้วก็ชอบเอ่อที่เขาไป collab กับซาฮาฮาดิดมาก ๆ เลยนะคะ ก็เลยเริ่มเห็น character ของแบรนด์ แล้วก็เริ่มหลงรักแบรนด์ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออเขามีแบบร้านที่ไม่ใช่แบบ pop up store นะคือร้านที่เป็นร้านเลยอะที่เกสรแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยเราตั้งใจจะมา อยากจะมาดู Product ตัวอื่น ๆ ที่เขาไม่ได้เอาไป display ที่งานวันนั้น เราก็อยากรู้ว่า Moorgen จริง ๆอะคืออะไร ก็เลยแบบมาถึงที่ร้านวันนี้จือก็ตั้งใจจะแบบพาทุกคนไปดูทุกซอกทุกมุม ทุกโมเดลของ Moorgen เลยว่าเขามีแบบคอลเลกชันอะไรบ้าง collab กับใครบ้าง แล้วก็น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวตามจือเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันรอยสำหรับเฟอร์นิเจอร์ และฟิล์มป้องกันรอยจากการใช้งาน Midas Window Film
เข้ามาในร้านนะคะจะบอกได้เลยว่าอารมณ์เราเหมือนอยู่ใน Spaceship ทุกคนแบบทุกอย่างถูก cladding ด้วย stainless steel นะคะ แล้วก็ถูกสะท้อนมีแบบวัสดุสะท้อนทั้งฝ้าเพดานทั้งผนังนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ display ได้ชัดเจนมากพอแบบพื้นด้านหลังเขาเป็นแบบสีพื้นใช่ไหมคะ แล้วด้านหน้าแบบ Product มัน pop up ขึ้นมา เรา present ได้ดีมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูทีละซีรีส์เลยนะคะ ซีรีส์แรกนะคะ ชื่อ Denmark Series ค่ะ จุดเด่นของซีรีส์นี้ก็คือตัวเฟรมและตัวคอมันนะมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ตัวแรกนี้แบบเป็นตัวที่เตะตาจือที่สุดเลยค่ะ เพราะลายมันน่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นลาย leopard นะคะ เป็นลายเหมือนแบบเป็นสัตว์อะทุกคนนะแล้วก็น้องเขาชื่อ Natural Cowhide นะคะ ถ้าทุกคนแบบมาก็อาจจะเห็นน้องแบบโดดเด่นมากๆในแผงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น natural gemstone นะคะ เป็นหินธรรมชาติที่ทุกคนสามารถเห็นแสงอะสะท้อนกับตัวแร่นะคะ เวลาเรามองไปในทิศทางไหนเนี่ย เราก็จะเห็นการเหลือบที่มันแตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น wood veneer ของทางอิตาลีนะคะ จากแบรนด์ชื่อตาบูนะคะ แบรนด์นี้เขาโดดเด่นมากๆ แล้วเขาก็ได้ใช้ไว้ใน Lamborghini แล้วก็ Ferrari ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็น wood veneer ที่ high luxury มากๆนะคะ แล้วเขาก็เอามาทำตัวเฟรมนี้ได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะตัว wood veneer เขาก็มีความเหลือบๆอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบ flat ไปสักทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะรู้สึกว่ามัน luxury มากๆนะคะ ความ luxury มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นทุกคน ต่อไปนะคะก็จะมีของ Swarovski นะคะที่เข้ามา collaborate กับตัว Moorgen นะคะ ก็จะมี สอง สีก็คือจะมีสีอ่อนแล้วก็จะมีสีเข้มนะคะ การสลับสี หลาย ๆ แบบอะมันสามารถทำได้เนาะสมมติว่าอยากให้มันดูหรูหราหรือ Luxury ก็อาจจะเป็นแบบเลือกเป็น Silver ไนน์ทูไฟว์ ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราสามารถเลือกคอเป็นสีดำหรือสีขาวด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วในหนึ่งห้องอะทุกคนมันก็คงจะไม่ได้มีแค่ สี่ scene หรือว่า สี่ สวิตช์นะคะ เราสามารถ create scene ได้เยอะมาก ๆ เราก็จะเห็นว่าแผงอะมันมีตั้งแต่แบบ สอง ชุด สาม ชุด สี่ ชุด ซึ่งอันเนี้ยที่เขาทำให้ให้เราเห็นอะไม่ได้หมายความว่าเอาชุดแรกเนี่ยมาต่อต่อกันแล้วแบบมีรอยต่อ แต่นี่คือเขาทำทั้งแผงให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเลย โดยที่มันไม่มีรอยต่อนะคะ อันนี้ก็คือความ luxury ที่มันเกิดขึ้น ถ้าสมมติทุกคน set scene ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสมมติมี แปด scene ก็อาจจะเลือกที่มันเป็นชุด สอง ชุดแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถปรับได้นะทุกคนว่าจะแบบวางแนวนอน หรือว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้เท่ๆก็ได้นะคะ วางแบบนี้ก็ไม่เหมือนใครดีนะเออแบบวางแบบแนวตั้ง จือชอบที่ material อ่ะมันค่อนข้างธรรมชาติเนาะมีแบบหินธรรมชาติ ไม้ธรรมชาติ ลายแบบเป็น leopard แบบนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถ match กับ interior ที่มีความแบบ luxury มาก ๆ สมมติถ้าแผงนั้นเป็น wallpaper สีฟ้า แล้วเอาหิน natural gemstone อันนี้ไปแปะ มันก็จะมีความ pop up ขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าห้องนั้นแบบออกแนวโทนขาว neutral ก็เอาแบบตัวของตาบูเนี่ยไปติดก็ได้ ถ้าเป็นห้องนอนลูกหรือเป็นห้องที่มีเป็นแบบ monotone ขาวตัดดำ เอาตัวนี้ไปแปะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทุกอย่างมันเข้ากันไปหมดเลยนะคะ อย่าง Swarovski เนี่ยมันก็base สีแบบออกแนวดำๆเนาะ ถ้าสมมติ interior มันเป็นดำแล้วก็มีตัว frame switch แบบนี้ติดเข้าไป มันก็จะยิ่ง pop up ความแบบมีdetail ของผนังขึ้นมาอีกนะคะ ดังนั้นอันนี้มันเหมือน accessory อีกอันหนึ่งที่สามารถแปะเข้าไปให้ตัวผนังดูพิเศษ ไม่ใช่เหมือนแบบเวลาแปะแผงสวิตช์แล้วรู้สึกอายอ่ะ บางคนแบบไม่อยากเห็นแผงสวิตช์เลย แต่อันนี้คืออยากจะให้เห็นแผงสวิตช์จังเลย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถแบบเปลี่ยนมุมมองนั้นได้นะคะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวจือจะพาไปดูซีรีส์ที่ทำให้จือหลงรักแบรนด์นี้ค่ะ ก็คือซีรีส์ที่เขา collab กับซาฮาฮาดิดนั่นเอง ซึ่งจริงๆอ่ะเป็นซีรีส์ที่มีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็เป็นตัวตน แล้วก็มีลายเส้นของซาฮาฮาดิดสุดๆเลย ถ้าทุกคนเห็นก็จะมีแบบ shape และฟอร์มที่มันแบบไม่ได้เป็น geometric shape นะคะ แล้วก็เราจะมีทั้งหมด แปด ปุ่ม ถ้าทุกคนเห็นอันนี้ก็คือจะมี thermostat มาให้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าผนังไหนจะมีแผงแอร์ การที่ทำให้ทุกอย่างมันมินิมอลแล้วก็แบบอยู่ในเส้นในลายอยู่ใน grid เนี่ยจะรู้สึกว่ามันทั้ง minimal luxury แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอะทุกคนแบบเหมือนแผงนั้นมันไม่ได้เคลอะอะมันเนียบกริบมากๆ ซึ่งถ้าทุกคนเข้ามาในโชว์รูมที่นี่อะค่ะ การที่เราจะได้เห็น scene ต่างๆอะมันก็อธิบายง่ายกว่าการที่เรากดให้ดูนะคะ จะจะอธิบายให้ฟังละกันว่าสมมติบ้านเรามี set scene แบบดูหนัง สมมติกำลังจะเริ่มดูหนัง เรากดคำว่า movie ค่ะทุกคน อ่ะ ดูหนังมันจะต้องไงคะ มันก็จะต้องมืดไหมทุกคน แล้วก็เสียงมันก็จะต้องแบบเบา ทุกอย่างมันจะต้องเบานะคะ แต่ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้แสงมันก็จะเริ่มค่อยๆมืดลง แล้วก็จะไม่เห็นเจอแล้ว <laughs> เพราะว่าอันนี้คือซีนที่ทุกคนจะ ได้ดูหนัง แบบนี้นะคะ อ่ะ สมมติเรากลับมาบ้าน เรากดคำว่า home ค่ะ อ่ะ แสงมันก็จะเริ่มค่อยๆเปิดนะคะ เหมือน welcome ให้เรากลับบ้าน ดังนั้นทุกๆซีนเนี่ย เราสามารถคุยกับ lighting designer หรือว่าสามารถเข้ามาคุยกับ Moorgen โดยตรงเลยก็ได้ว่าอยากจะให้อารมณ์ในแต่ละซีนเป็นยังไง อย่างอันนี้เขาก็จะมีเขียนว่า curtain close ก็หมายความว่าตัวม่านอ่ะปิดนะ พอตัวม่านปิดไฟก็ปิดเสียงเพลงเปิด หรืออยากจะให้เป็นยังไงในแต่ละอารมณ์นะคะ ก็สามารถสร้างบรรยากาศนั้นได้นะคะ ตัว material ของที่ collab กับ Zaha Hadid จะมี สาม สีนะคะ ก็จะมีสีเงินสีดำแล้วก็สีทองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เข้าใจได้แล้วเข้าใจง่ายมากๆ ถ้าสมมติอยากมีหลายๆซีนก็แค่เอามาต่อๆกันเนาะเดี๋ยวจะไปต่อนะคะ เพราะว่าจริงๆ Moorgen เขา collab กับดีไซเนอร์เยอะมากพอสมควรนะคะ อย่างอันนี้เขาก็ collab กับ Steve Leung นะคะ เป็นดีไซเนอร์ชาวฮ่องกงนะคะ เขาได้inspire มาจาก shape รถของซูเปอร์คาร์ค่ะทุกคน ทุกคนก็เลยจะเห็นความนูนความ curve ความเว้า แล้วก็เส้นที่เขาแบบเอามาก็เหมือนเส้นไฟท้ายของรถสปอร์ตนั่นเองนะคะ ตัวที่เขาโดดเด่นที่สุดแล้วก็เป็น signature ของเขาจะเป็นตัวสีดำที่ตัดไฟสีแดงนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกๆซีรีส์มีก็คือจะมี thermostat มาด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเห็นด้วยความนิ่งความเรียบเนี่ย ก็จะถูก blend in ไปกับทุกๆโมเดลนะคะ อันนี้จะมาด้วยกัน หก สีทุกคนมีเยอะกว่าซีรีส์ของ Zaha Hadid นะคะ ก็จะมีทั้งความด้านและความเงาให้เลือกนะคะ อันนี้ก็ได้ Red Dot ของปี สองพันยี่สิบ ด้วย โอเค เดี๋ยวจะจะพาไปต่อนะคะ เพราะว่ามีแบบ อะไรที่น่าสนใจเยอะมาก อันนี้จะเป็นเริ่มจะเป็นซีรีส์ที่ ทาง in-house designer ของ Moorgen เป็นคนดีไซน์หรือ develop ตัว product ขึ้นมาเองนะคะ ซีรีส์นี้ชื่อ Monaco Series นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะปุ่มมันเยอะมากเลยจริงๆ คุณสามารถใส่ได้ถึง สามสิบสอง ซีนเลยนะคะ คุณจะแบบปิดทั้งหมดหรือเปิดทีวีหรือปิดทีวี เปิดไฟเจ็ดสี เปิดเสียงเพลงหรืออะไรคือสามารถแบบ customize ได้เลย แล้วก็ thermostat ก็คือ include อยู่ในนี้แล้วนะคะ มันดู futuristic มากอะสามารถเข้าไปอยู่ในห้องคุณผู้ชายหรือว่าคุณลูกที่เป็นแบบผู้ชายได้เลยจะว่าทุกคนจะแบบ love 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 สิ่งนี้มากๆเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกการที่มีหลายซีนมันสามารถสร้างหลายอารมณ์เข้ามาในห้องได้ มันก็จะยิ่งทำให้ห้องอะมันไม่น่าเบื่อเนาะซีรีส์ต่อไปก็จะเป็นเรียกว่า Milan Series นะคะ เป็นอันนึงที่เตะตาจือมากๆ แล้วทำให้จือจำ Moorgen ได้ก็ด้วยซีรีส์นี้เลย ความเท่ของมันก็คือทุกคนจำไฟ dim ที่บ้านได้ไหมคะ ไฟ dim มันจะแบบเป็นลูกกลมๆสีขาวๆแล้วให้หมุน อันนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ คือหมุนได้ทุกคน แล้วก็มีจอ แอล ซี ดี ด้วยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นเนาะ แล้วก็อันนี้สามารถเปลี่ยน scene ได้เหมือนทุกทุกรุ่นเลย สามารถเปิดได้ประมาณ ห้า หน้านะคะ มี normal mode มีอะไรเนาะ เดี๋ยวจะจะเปิด story time ให้ทุกคนดูนะคะ เป็น scene ที่เมื่อกี้เปิดแล้วแบบว้าวมาก คือถ้าบ้านไหนมีลูกน้อยเด็กน้อยนะคะ แล้วแบบอยากจะสร้าง scene ให้น้องๆได้เข้านอนเนี่ย เราก็จะต้องค่อยๆ dim ไฟ แล้วก็เป็นเสียงเหมือนอ่านนิทานนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะทุกคน โดยที่เราสามารถเอามือปัดได้เลยอย่างนี้ เหมือนเราเล่นกับมือถือเลยอะทุกคน เดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบ touchless แล้วเนาะ ไม่ต้องแบบเอามือไปแตะแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ประมาณ ห้า หน้านะคะ อันนี้เป็น story time นะคะ open เนาะ ตื่นเต้นมากอะไฟค่อยๆ dim ลงค่ะทุกคน พร้อมจะให้น้องน้อยได้นอน
Once upon a time, in a magical forest far away, there lived a little boy named
มันดีมากเลยอะอยากมีลูกเลยอะ <laughs> อยากมีลูกเลยคือสามารถ imagine ได้ว่าเราสามารถแบบกล่อมลูกนอนได้ยังไงอะแบบคุณคิดว่าเทคโนโลยีมันช่วยการเลี้ยงลูกขนาดนี้ได้เลยเหรอจะจะกดคำว่า relax นะคะ เหมือนเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนที่บ้านแบบ relax กินไวน์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เปิดเพลงชิลๆ แล้วก็แบบเรายังมองเห็นหน้ากันอะไรเงี้ย นี่คือความ relax ที่เขา set scene ไว้นะคะ จริงๆ การใช้ชีวิตในบ้านนะคะมีเทคโนโลยีมาช่วยได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกน้อย ก็สามารถแบบใช้เสียงไฟ และ ambience ต่างๆ ที่สร้างบรรยากาศให้ลูกน้อยได้เคลิ้มหลับ หรือว่าสร้างพัฒนาการให้เด็กแบบ active จริง ๆ คือมันอยู่ที่เราสร้าง environment เลยนะคะอะไม่ว่าเราจะ set mood ว่าอันนี้เราจะปาร์ตี้กับเพื่อน หรือเราจะแบบอ่านหนังสือชิลๆอยู่บ้าน หรือเราจะดื่มไวน์กับแฟน ดังนั้นคือการ set scene เนี่ย ตัวจอ แอล ซี ดี ค่ะ สามารถเปิดได้ สี่ หน้านะคะ แล้วก็ หนึ่ง หน้าจะมี ห้า scene ดังนั้นเราอาจจะสามารถ set scene ได้ถึง ยี่สิบ scene เลยทุกคน มันมินิมอลมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมาก แล้วหน้าจอเนี่ยมีทั้ง แอล ซี ดี นะคะ มีทั้งเอ่อ Swarovski ถ้าทุกคนเห็นตรงกลางเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลไกนาฬิกานะคะ ที่เขาเรียกว่า tourbillon นะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบ detail ของเรือนนาฬิกาอยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งที่แบบเท่มากๆนะคะ จะชอบ แอล ซี ดี มากเลย จะรู้สึกว่าจะชอบแบบ movement การกดการอะไร จะรู้สึกว่ามันคือเทคโนโลยีใหม่อะเออ ถ้าสมมติว่าเป็นอันนี้สำหรับจือนะ ไม่รู้ว่าจะกดถูกกดผิด แต่ว่าพอ แอล ซี ดี มันมีให้ confirm ว่า เออกำลังจะมาแบบ Open scene นี้นะ อะไรเงี้ยจะรู้สึกว่ามัน user friendly ดีค่ะเราจะไปต่อซีรีส์ชื่อ Newton Series นะคะ ซีรีส์นี้จะเหมาะกับบ้านที่เป็นสไตล์ Vintage หรือว่า Industrial ดูเท่ๆนะคะ แล้วก็ดูแบบชอบสนิมต่างๆเนี่ย อันนี้คือสุดยอดไปเลยทุกคน คือมันเท่มาก ตัวจับมีแบบ สอง แบบนะคะ มีแบบปลายแบนๆกับแบบปลายปุ่มเนาะ อันนี้ก็เหมือนแบบ mechanic ต่างๆ ที่เราสามารถพอจะ imagine หรือ inspire มาจากการเดินเรือหรือว่าการอยู่บนเครื่องบินได้นะคะ จะรู้สึกมันเท่มากเลย เขาซ่อนเทอร์โมสแตทมาในแผงนี้ด้วยทุกคน มีไฟแวบๆอยู่ด้านหลังทุกคน เนี่ยเขาก็จะมีโชว์องศาขึ้นมานะคะ ว่าแบบ ยี่สิบ เท่าไหร่ใด ๆ นะคะ จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเรา keep สไตล์ตัวเองได้อยู่ แต่ก็ยังมีความเท่ความเนียบ ถ้าบ้านไหนเป็นแนวแบบ Industrial Vintage ดูแบบเก่าๆ อะไรแบบเนี้ย ก็สามารถมาเลือกได้นะคะ มันไม่ใช่มีแต่แบบงาน Luxury อย่างเดียวนะคะ ไปต่อนะคะ ตัว Queen Series เนี่ยค่ะจะคล้ายๆตัว Milan Series ค่ะ มันจะแตกต่างกันที่ตัววงแหวนนี้นะคะ ที่มันจะทำมาจากแบบคล้ายๆคริสตัลนะคะทุกคน แล้วก็มีการแบบเจียให้มันเป็นแบบเหลี่ยมเป็นมุมคล้ายๆเพชรนะคะ ดังนั้นบ้านไหนที่ชอบแบบคริสตัลแบบมี chandelier คริสตัลจะว่าเหมาะมาก มีความ feminine สุดๆนะคะ แล้วตรงกลางก็มีแบบคริสตัลจาก Swarovski ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีกลไกนาฬิกา tourbillon เหมือนกันกับ Milan Series นะคะ ก็จะมีทั้งสองแบบเลยนะคะ ที่นี่นะคะคือพอแบบเราเห็นแบบซีรีส์ที่มันค่อนข้างแบบ complex มี detail อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบยังไม่ get เนาะ อาจจะเป็นเริ่มเริ่มแบบนี้ก่อนไหม แค่แบบมี plate ที่บอก scene ต่างๆ อันนี้จะเป็นแบบซีรีส์ชื่อ Swiss Series นะคะ ถ้าทุกคนรู้จัก Swiss เนาะ ก็คือเป็นเมืองที่คุณภาพชีวิตแบบดีมาก ดังนั้นการ simplify ในการใช้ชีวิตจะว่ามันต้องง่าย ถ้าเห็นซีรีส์ต่างๆ มันอาจจะดูกดยากเนาะ แต่อันเนี้ยมันง่ายมากๆ ทุกคนเห็น แปด scene ได้อย่างแบบ เตะตาเดียวคุณสามารถรู้เลยว่าคุณจะกดซ้ายกดขวากดหน้ากดหลังนะคะ ความยิ่งใหญ่ของซีรีส์นี้ก็คือมีสีให้คุณเลือกแบบเยอะมากๆนะคะ สีเขียวสีแดงก็มาเนาะ แล้วถ้าคุณอยากจะเพิ่มความ Exclusive เข้าไปนะคะ ระหว่างเส้นนี้คุณสามารถเติมคริสตัลของ Swarovski ลงไปได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ Red Dot ของปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ Good Design Award ของ ไอ เอฟ Design Award ด้วยนะคะ สุดยอดมากๆ จึงรู้สึกว่าอันเนี้ยเข้ากับได้ทุกบ้าน ทั้ง Modern Luxury บ้านไหนได้หมด เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกับสวิตช์ที่เราใช้ปกติเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วมันก็ดู simplify มากขึ้น เข้าใจง่าย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ Swiss Series หรือทุกๆ ซีรีส์ก็จะมี thermostat ของตัวเองนะคะ อันนี้เส้นมันก็จะต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ ผ่านตัวองศาแล้วก็ไปเนาะ จึงว่ามันเป็นดีไซน์ที่เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เรียบร้อยมากๆ บ้านเราก็จะมีหลายห้องใช่ไหมคะทุกคน เราไม่จำเป็นต้อง set scene ทุกห้องก็ได้ มันอาจจะเป็นห้องที่แบบ simple สามารถแบบเปิด manual แบบง่ายๆ แบบนี้ปอกแปกปอกแปกแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถอยู่ในโซนที่ไม่ได้ต้องดีไซน์ experience มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เขา Develop มาพร้อมๆกับตัว Milan Series นะคะ ที่ดู simple มากขึ้น เข้าใจง่ายมากขึ้น แล้วก็ modern มากขึ้นนะคะ Gold Series นะคะเขาทำมาจากทอง ยี่สิบสี่ เค ค่ะทุกคน ดังนั้นถ้าทุกคนหรือใครที่ชอบทองนะคะ ก็คือมามุมนี้ได้เลยนะคะ เขาได้รวบรวมทุกซีรีส์ที่แบบรวมสีทองมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่เขา collab กับ Zaha Hadid นะคะ Landmark Series ก็มาอยู่ข้างล่างเลยนะคะ บ้านบางคนนะเขามีแบบโลหะที่เป็นสีทองอะค่ะ การที่เรา matching ตัวสวิตช์ให้เป็นสีเดียวกันนะคะ ภาษาของตัวดีไซน์มันก็จะสอดคล้องกันไปทางห้องนะคะ อย่าลืมส่วนที่สำคัญที่สุดคือก่อนเข้าห้องคุณต้องทำอะไรคะ เปิดไฟ touching ต่างๆเนี่ยคุณต้องได้จับทุกวันแน่นอนนะคะจะจะเล่าให้ฟังว่า Milan Series เนี่ยมีทั้งที่เขาเป็นแบบรีโมทอะทุกคนสามารถถือไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ต้องติดผนัง ดังนั้นการมาติดโพแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกอะไรนะคะ มันเหมือนแทนตัว dimmer เลยนะคะ สามารถควบคุมความแสงสว่างของ แอล อี ดี Strip Light ที่พื้นนะคะ ได้อย่างละเอียดมากๆ เนี่ยหมุนมานานแหละ มันก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆเบา ค่อยๆเบาเนาะ มันไม่ได้กระโดดขนาดนั้นนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงผนังอะค่ะ คือมันถูกติดที่ผนังใช่ไหมคะทุกคน แต่ถ้าสมมติเราอยู่กับผู้ใหญ่ หรือถ้าสมมติเราอยากเอนหลังเบาะแบบอยู่ตรงโซฟาแล้วไม่อยากลุกขึ้นไปเปิดสวิตช์คุณสามารถใช้รีโมทได้ค่ะ แล้วรีโมทของที่นี่ก็คือมีหลายดีไซน์มากทุกคนสวยมาก สวยแล้วมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะ ตัวที่เป็นชื่อ scene ต่างๆเนี่ยค่ะ จะเป็นชื่อ scene เดียวกันกับที่เราสกรีนบนแผงผนังเมื่อกี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะสามารถแบบบอกว่าเรากำลังจะออกจากบ้านเปิดเพลง ปิดเพลง เปิดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดไฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดไฟเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หมดนะคะแล้วทุกคนดูดีไซน์ค่ะ ทุกคนดูดีไซน์ แล้วนี่หนักมากนะทุกคน อ่ะ เอาให้ดูแล้วน้องก็มีแบบแท่นวางแบบนี้นะคะ เป็น stand นะคะ อันนี้เป็นรีโมท นี่เป็นรีโมท อันนี้เป็นดีไซน์ที่สองนะคะ สามารถเลือกได้เนาะ อันนี้เหมือนกันก็คือชื่อ scene ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้หมดนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นเนาะ มันพอดีกับมือมาก มันพอดีกับอุ้งมือ แล้วก็สามารถกดได้เลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เขาได้ license มาจาก บี แอนด์ โอ นะคะ ดังนั้นรีโมทอันนี้สามารถควบคุมทั้งหมด Home Automation รวมงานเสียงด้วยนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะควบคุม speaker ได้ด้วย แล้วก็ควบคุมแบบ Home Automation อย่างม่านไฟต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวรีโมททั้งหมดนะคะ ที่ทุกคนเห็นบนผนังก็สามารถเอามาเลือกเป็นรีโมทเป็น option เสริมได้ ส่วน smart lock ที่ทุกคนเห็นตรงกลางเนี่ย อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะ ที่เขาไป collab กับ Motif นะคะ ทุกคนสามารถกลับไปดูได้ เพราะว่าจะรีวิวไปทุกซีรีส์แล้วนะคะ The whole experience ที่พอเข้ามาจนถึงขมวดจบปิดตรงนี้นะคะ จะบอกได้ว่าได้แต่ทึ่งแล้วก็อึ้งมากๆกับดีไซน์ที่ Moorgen ได้ เสกขึ้นมาให้พวกเราได้ใช้กันนะคะ คือจือรู้สึกว่ามันจะมีใครสนใจดีไซน์จุดเล็กๆ ตรงนี้ได้มากขนาดนี้เนาะแล้วก็มีหลายสไตล์ให้เราเลือกทั้งแบบคุณผู้ชายมากๆ หรือคุณผู้หญิงมากๆจือเชื่อว่าเดินเข้ามาตรงนี้จะหาจุดตรงกลางให้ทุกคนได้ค่ะ อย่างที่จือเคยเล่าไปเสมอเลยในแต่ละห้องก็อาจจะมีเจ้าบ้านในแต่ละห้องนะคะ แบบห้องนั่งเล่นอาจจะให้คุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยห้องดูหนังก็อาจจะให้คุณผู้ชายอะไรเงี้ยห้องทำงานให้คุณผู้ชายดังนั้น ในแต่ละห้องอาจจะมีจิวเวลรี่ที่สวยงามอันเนี้ยเข้าไปติดเหมือน cherry on top แบบเหมือนเป็นการแบบตกแต่งหน้าสุดท้ายของการตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จือพาทุกคนมาอัปเดตกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นไปกับจือเนาะเพราะว่าจือก็อึ้งมากที่พอจือเข้ามาเฮ้ยเอาหินมาทำเป็นเฟรมสวิตนะคะ มีการเอาตัวคริสตัลมาทำสวิตอย่างเงี้ยทุกคนคือจือรู้สึกว่ามัน exclusive มากๆ แล้วก็ตัวดีไซน์อ่ะมันไม่ธรรมดาเลยค่ะ มันมีตั้งแต่ simple ที่สุดไปจนถึงแบบ crazy luxury ที่สุดก็คือสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าจืออยากจะเชียร์ทุกคนจืออยากให้ทุกคนมากด scene ที่นี่เพราะเขา create scene ไว้เยอะมาก แล้วก็ได้ design experience ไว้เยอะมาก อย่างที่จือยกตัวอย่างไปมันมีแค่ สองสาม scene เองอย่างแบบพาลูกเข้านอนโซน relax แต่จริงๆ คือมันมีมากกว่านั้นเยอะมาก มีแบบเป็น ยี่สิบ scene เลยทุกคน จือไม่สามารถอธิบายได้อะจือรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์มันคือต้องเกิดขึ้นกับคุณอะดังนั้นคุณต้องเข้ามากดเองหรืออาจจะแบบเข้ามาเจอแบบผู้เชี่ยวชาญในนี้นะคะแล้วก็มาพูดคุยได้ว่าอยากจะให้ lighting หรือว่า environment ในบ้านคุณเป็นยังไงก็มาออกแบบที่นี่ได้นะคะ ถ้าทุกคนอยากตามจือมานะคะ ตอนนี้จืออยู่ที่เกสรเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะหาให้เจออีกก็คือตอนนี้เราอยู่หน้าบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าใครโฉบไปแถวเซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ ก็มี pop-up store อยู่ชั้น สี่ นะคะ สามารถไปดูที่นั่นได้นะคะ แต่ว่าที่นี่จะรู้สึกว่าเขาสร้างประสบการณ์จริงๆอะทุกคน ถ้าเข้ามาคือเขาปิดร้านให้คุณเลย <laughs> คือคุณเป็นแบบคนเดียวที่อยู่ในร้านได้เลย ทุกคนชอบแซวจือนะคะ ว่าเวลาจือดีไซน์อะแบบมันสวยยันปลั๊กยันสวิตช์เนี่ยอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเหตุผลจริง ๆ ที่จือแบบชอบมากๆ แล้วก็อยากจะเข้ามาดูนะคะ เพราะเราก็อยากจะอัปเกรดว่าสวิตช์ที่มันสวยอ่ะมันมีอะไรมากกว่านี้อีก แล้วจือว่าเนี่ยคือ top of the top นะคะจือว่าอันนี้เขาก็คงไม่มีอะไรเหนือไปกว่านี้แล้วแหละที่เอาหินมาทำเอาคริสตัลมาทำนะคะ DESIGNYOURLIFE วันนี้ต้องขอตัวเราไปก่อนนะคะ ถ้าครั้งหน้าจือจะพาไปช้อปปิ้งอะไร หรือว่าพาไปดูงานดีไซน์อะไรที่น่าสนใจฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันความร้อนจากแสงแดดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยลดการทำงานของแอร์ และที่สำคัญไม่รบกวนสัญญาณ Wi-Fi พร้อมให้คำปรึกษาและบริการวัดพื้นที่ฟรี นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film.